ครับให้ชมตรงนี้สักหน่อยนะครับ ก่อนที่จะพา เอฟ ซี ไปวิหารนะครับวันนี้
สำหรับท่านที่ยังไม่ได้ชมด้านในก็เปิดประตูเข้าไปเลยครับด้านใน
ก็ชมด้านนอกครับ
มาแล้วก็เข้าดูก็ชมได้เลยครับ
พิพิธภัณฑ์นะครับทางที่
สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่หลวงพ่อคูณอยู่เลย
จะเข้าไปนะครับก็จะมาเสี่ยงโชคมีคล้องมีกองมีสถานที่บูชา
มาแล้วก็อยากให้พี่น้องเข้าดูก็ชมนะให้ทั่วถึงทุกจุด
วัตถุมงคลนะครับ อยู่ด้านนอกนี้นะครับคนใดท่านใดสนใจอยากจะบูชาได้นะครับ
ทุกสถานที่นะครับ
อยู่ตรงนี้นะครับ มีเหรียญ มงคล นะครับได้บูชา นะครับบรรยากาศด้านนอกครับ หลังจากที่เข้าไปด้านในมาแล้ว เราก็จะออกไปที่วิหารกัน ให้ชมตรงนี้แป๊บนึงนะครับ ในระหว่าง ก่อนจะกลับครับ เราก็ จะมาเคาะระฆังสักหน่อย นะเคาะระฆัง เคาะระฆังสักนิดหนึ่งครับเผื่อจะโด่งดังเขาบ้างนะฮะ อ่าผมจะเคาะระฆังนะครับ อ่าผมเคาะระฆังแล้วนะฮะต่อไปก็จะพาไปวิหารนะครับผม สุดยอดเลย